สวัสดีครับ มื้อนี้จะมาเบิ่งเบิ่ง มันมิ้มหรือมันผึ้ง มันอยู่ในงาม่วงพี่น้อง ผึ้งหรือมิ้มอย่าว่ามันมาอยู่โดนหรือยัง เบิ่งสองเบิ่ง อะไร ต่อไปเลยพี่น้องเลย <laughs> ต่อไปไว้อันตราย อันตรายแฮง อืม ผึ้งเลยพี่น้องนี่บ่แม่นมิ้มเลย อย่าลองของเลย ตายหลายเลยตัวพี่น้องผึ้งตอน มันกำลังมาจับใหม่ๆพี่น้อง กำลังมาจับใหม่ๆ <laughs> นั่นมาใหม่พี่น้อง อยู่ในงาใหม่ เขาไปไกลแห้งเมื่อไหร่พี่น้องญาติ เพราะมันเป็นผึ้งเด้ มันบ่แม่นมิ้ม ฉันมิ้มไข่อยู่ โอ้ออกมาแล้วพี่น้อง ออกมาแล้ว แม่มันแตกทะลุภูพายอยู่พี่น้อง ผึ้งเด้อพี่น้องบ่แม่นมิ้ม บ่แม่นมิ้มใด ไปลองของเลยพี่น้อง <laughs> ลองของบ่ได้เลย ลองของบ่ได้เด็ดขาด ผึ้งพี่น้องผึ้ง สิแม่นผึ้งหำงัวนะ ในเบิ่งสภาพ แม่มันออกจริงอื้อถึกเลยพี่น้องเอ้ย มันแข็งในงาม่วง แข็งในงาม่วงพี่น้อง ห้างมันโสดๆอยู่ ถ่ายได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง คันเขาไก่ก็นี่ก็บ่ได้ เพราะว่ามันเป็นผึ้ง บ่แม่นมิ้ม นั่นพี่น้อง ห้างดำๆโอโจนอยู่นะ นั่นละ ชื่อนิ้วมือนี่แหละพี่น้อง ผึ้งมันดำเบิดเข้าไก่บ่ได้ เข้าไก่ก็อย่างมันเมียนแล้ว แล้วมันจะจับใหม่ๆพี่น้อง จับบ่ทันโดน จับบ่ทันโดนหรอกพี่น้อง <laughs> จับประมาณ มือสองมือนี่แหละ ขาดว่า อู้ โอ้พี่น้องเอ้ย ย่างไปอีกเบิ่งจักหน่อยเบิ่ง เธอเห็นทางไหมฮะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันอยู่ในต้นม่วงหิมพานต์ น้องเอ้ย กูเทื่อมันเคยมีอยู่นี่พี่น้อง แต่ก่อนมันอยู่ในต้นนี่ ปีนี้บ่เห็น บ่เห็นบ่มี <laughs> จบแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณ